รถด่วนพิเศษ Taksinarath 32กำลังเข้าสถานีบ้านโป่งล่าช้าอยู่ประมาณสัก 25 นาทีนะครับ ก็ยังมีหลีกอยู่ช่วง ชุมพร1สุราษฎร์ธานีนะครับยังมีการหลีกกันอยู่ โดยเวลารถนะครับ เดี๋ยวดูอนาคตนะครับตอนนี้ ทางคู่ชุมพรสุราษฎร์และก็สุราษฎร์หาดใหญ่สงขลานะครับกำลังอยู่ พิจารณาในบอร์ดรฟท.แล้วครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับที่จะได้รับการประมูลก่อสร้างในรัฐบาลชุดนี้นะฮะ ก็รอลุ้นกัน ถ้าได้รับการอนุมัติก่อสร้างเสร็จนะครับทางคู่สายใต้ก็จะยาวมากเลย
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่สถานีบ้านโป่ง ที่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งชานชาลาที่1ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถขบวนที่32ต้นทางสถานีทางหาดใหญ่สงขลาสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่ง ที่จุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางกะปิและสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง
จอดเทียบกับสถานีใหม่สวยงามฮะ
ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
ก็ใช้ก็พังอยู่อะ พังอยู่เห็นมาซ่อมหลายทีแล้ว